สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับว่าสายหมัดที่ควรมีติด ID นั่นเองนะเอาโดยเบื้องต้นก่อนในนี้เป็นความคิดเห็นของผมเองคนเดียวล้วนๆนะครับดังนั้นหากเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยตัวนู้นก็ดีนะเฮ้ยตัวนี้ก็ดีกว่าอะไรแนวนั้นก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมกันได้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาคุยก่อนเนื่องจากว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ทั้ง คนที่เล่นมานานแล้วหรืออาจจะเพิ่งเล่นนะครับเพราะว่าตัวละครมันเยอะจัดๆเนี่ยเยอะมากๆนะครับดังนั้นก็เลยไม่รู้ว่าและสรุปว่าต้องมีตัวไหนดีวะโอเคทีนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาตอบให้กันละกันพร้อมกับเหตุผลนะครับแต่ว่าอาจจะมีไม่กี่ตัวเอาให้เข้าใจก่อนนะมีแต่ไม่กี่ตัวนะครับเพราะว่าเอาแบบถ้าให้มีแล้วคุ้มจริงๆอ่ะแล้วแบบเล่นได้ยาวๆนานๆอะไรเงี้ยมันมีไม่เยอะหรอกครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขอชี้เป้าเลยแล้วกันเนาะโดยอันดับแรกตอนนี้ผมเลือกเป็น แบบคาร์ดนะครับก็คือดูหมัดทั้งหมดตั้งแต่ตรงเนี้ยที่ผมมีอ่ะไล่ลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาหน้านี้อีกหนึ่งทีสำหรับตัวละครที่ผมไม่มีอีกรอบนะครับมางั้นเดี๋ยวขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั่นเองนะเราจะเริ่มจากพวกตัวลูฟี่พวกนี้ ไอ้พวกนี้ผมขอบอกก่อนนะว่าในคลิปนี้ผมจะบอกเฉพาะตัวที่เล่นเมนหลักเท่านั้นเพราะตัวละครซับเพื่อนๆสามารถหากันเองได้เช่นอย่างไอ้ตัวเนี้ยหรือไอ้ตัวเนี้ยสามารถแลกกันเองได้ดังนั้นผมจะไม่พูดที่มันทำซับแต่ผมจะมองว่าเอ้ยถ้ามีหมัดตัวเนี้ยอยู่ใน ID อ่ะเอ้ยแม่งโอเคว่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขอเริ่มเลยนะอันดับแรกเลยครับก็คือในส่วนของโซโลครับเหตุผลก่อนอย่างนี้ โซโลมันมีข้อดีตรงที่ว่าเมื่อชนะสีเนี่ยมาละเมื่อชนะสีทีเนี้ยผมเลยมองว่าเกมณปัจจุบันน่าจะเร่งเอาสีดำกับขาวเข้ามาและที่เข้าใจมากกว่านั้นคือสีดำจะเก่งชิบหายเอาให้เข้าใจนะเพราะว่าดูจากสีดำกับขาวแล้วตัวพ่อกับตัวโรเจอร์เนี่ยมันเก่งตัวแปซิฟิต้าก็ดำทำไมมันเก่งอีกแล้ววะ หรือว่าตัวอัศวินภาอะไรเงี้ยมันเก่งอีกแล้วอ่ะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยสีดำมันเก่งครับและตัวละครโซโลเมื่อโจมตีตัวที่ชนะสีจะไม่ติดชะงักนู่นนี่นั่นตีลดเป็นเปอร์เซ็นต์มันเลยเล่นได้ครับส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะใช่ครับแม้ว่าโซโลอาจจะลำบากค่อนข้างลำบากเนาะใน patch ที่มีสถานะเยอะๆแต่เกมปัจจุบันเนี่ยโซโลมันเล่นได้เพราะว่าตัวเกมมันจะต้องมี patch สถานะไม่สถานะสถานะไม่สถานะมันจะสลับและมันต้องมีแบบ patch กึ่งกลางนะครับเฮ้ยตัวสถานะก็มีเฮ้ยตัวสถานะไม่มีก็มีมันจะสลับกันเรื่อยๆนะครับดังนั้นผมเลยมองว่าโซโลเป็นหนึ่งตัวที่ มันแรงอ่ะมันแรงจริงๆนะถ้ามันชนะท่านี้แรงโอ้โห แรงจัดเลยอ่ะแล้วถ้าช่ำๆหน่อยก็น่าจะฆ่าได้ทุกตัวในเกมเลยนั่นเองนะครับยกเว้นนิกะเดฟ 70% อันนั้นก็อาจจะฆ่ายากหน่อย อันนี้คือตัวละครแรกนั่นเองนะครับก็ในส่วนของโซโลและเป็น EX ด้วยนั่นเองอ่ะทีนี้ขอไล่ลงมาครับนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งครับโรเจอร์ครับ คือส่วนตัวเนี่ยมองว่า <laughs> ไม่อยากจะเชื่อ patch ไหนก็ตามที่ไม่มีสถานะพี่แกกลับมาเสมอ <laughs> ทุก patch เลยลองสังเกตดูเช่น patch นิกะ โรเจอร์เป็นหนึ่งตัวที่ฆ่าได้ครับดีเล่นดีกว่าแชงเขียวด้วยอะถ้าให้ผมพูดหรือณ patch เนี้ยยิ่งมีโรเจอร์เยอะๆโรเจอร์เก่ายิ่งชอบเพราะว่า โรเจอร์ใหม่ฆ่าโรเจอร์เก่ายากมากนะครับเอาโดยเบื้องต้นก่อนเพราะตีแล้วเลือดมันจะเด้งตลอดเวลาและในส่วนของโรเจอร์เนี่ยแม่งคามุซาริก็นั่นแหละครับลบ def ออก 10% นะครับทำให้ถึงน้อยลงเนาะจากนั้นก็คามุซาริแล้วก็จะได้ในส่วนของ stack มากขึ้นด้วยนะครับเก็บได้สูงสุดถึง100มันเลยแรงไงถ้าครบ stack เนี่ยปาดโรเจอร์กันเองอ่ะ1ดอก 25,000 ผมปาดมาแล้วนะครับแต่เซตที่ผมใส่เนี่ยผมไม่ได้ใส่โจมตี 70% ดังนั้นถ้าใครใส่ 70% 18% 4 ช่องนะครับน่าจะแรงกว่าผมอีกอาจจะแบบดอก 30,000 เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าโรเจอร์สำหรับคนที่ไม่ได้ใส่เซตเลือดเนี่ยมันน่าจะเลือดอยู่สัก25,000 นั่นเองนะฮะก็โดนตีเข้าเนื้อกันจุกๆอยู่เหมือนกันเนาะผมเลยมองว่ามันคุ้มว่ะส่วนตัวผมมองคุ้มอ่ะคือ patch ไหนที่ไม่มีสถานะทั้งโรเจอร์และโซโลจะกลับมาได้ทั้งคู่ผมเลยมองว่าแม่งคุ้มสำหรับตัวนี้นะสำหรับตัวนี้นะ อ่ะมาเดี๋ยวขอไล่ต่อเลยแล้วกันเนาะอันดับต่อมานะครับก็คือในส่วนของแชง นะครับแชงเลยเนื่องจากเมื่อกี้ patch ที่มีสถานะจะเล่นค่อนข้างลำบากทั้งโรเจอร์และโซโลเนาะแต่ patch ไหนที่มีสถานะ แชงไอตัวเนี้ยจะกลับมาเล่นได้อย่างสบายครับมันจะสลับกัน patch ที่ไม่มีสถานะเล่นโซโล กับ โรเจอร์นะครับ patch ที่มีสถานะเล่นแชงเขียวครับ ตอบโจทย์สุดๆนั่นแหละครับก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตั้งแต่มันมาก็ น่าจะ2 ปี <laughs> ปีครึ่งเกือบ2ปีมันยังเล่นได้อยู่เลย <laughs> patch ปัจจุบันนะโอ้ยแม่งไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้อีกแล้วโอเคอันดับต่อมาครับก็คือในส่วนของนามิครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันติดได้ยังไงวะผมก็จะบอกว่า เมื่อกี้อย่างที่บอกว่ามัน patch สถานะกับไม่สถานะเนาะดังนั้นไอ้ patch ที่มีสถานะไอ้ที่โซโลไม่ชอบหรือโรเจอร์ไม่ชอบอ่ะนามิจะกลับมาเล่นได้พร้อมตัวสถานะมันจะมาพร้อมกันครับ patch ไหนก็ตามที่โดนไอ้พวกโซโลโดนอะไรพวกนี้ฆ่าเยอะๆหรืออย่างตัวละครแชงอย่างเงี้ยนามิเธอเก็บเรียบนะครับเธออยู่แถว2แล้วเธอฟาดเรียบนะครับแต่มีวงเล็บคือถ้าใครจะเล่นนามิเนี่ยหากเป็นไปได้นะครับควรใส่เซตช็อตด้วยก็ดีเหตุผลเพราะว่าถ้านามิช็อตได้3ตัวละครไม่เกิน10วิจะสามารถใช้ skill 1ได้แบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับคือเพราะว่าอันเนี้ยมันโดนย่น skill 2เนาะอันเนี้ยโดนย่น skill 1อันเนี้ยโดนย่น skill 1แปลว่าโดนช็อต1ช็อตได้1ตัวละครอ่ะมันจะย่น cooldown ถึง 10% 3 รอบคือ30ครับแถมย่น skill 2ขึ้นมาด้วยแล้วพอใช้ skill 2ปุ๊บมันย่น skill 1อีกเป็น 40% เลยนะดังนั้นเนี่ย cooldown มันเลยไวมากๆนั่นเองนะฮะอ่ะในส่วนของ cooldown นะครับถ้า up สุดเลย อัพสุดเลยอ่ะผมอัพไปเลยก็ได้เพราะว่ายังไงก็ต้องเล่นในอนาคตนะครับแต่ว่าคงให้ได้ตัวก่อนเนาะ ทั้งหมดอยู่ที่29วิเมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนี่ย 40% หมายความว่าเหลือแค่15วิเองพอไอ้15วิเนี่ยเรามาคำนวณจากเหรียญอีก20วิ เอ้ย20วิละ4นะครับแต่อันนี้มัน30มันลดไปอยู่ที่6วิเลยครับก็อย่างที่บอกว่าไม่เกิน10วินั่นเองนะครับเต็มที่คือ15วิแต่ถ้าว่าวแบบว่าวเลย และใช้ได้แค่ skill 2โดนครั้งเดียวนะครับก็อยู่ที่ไม่เกิน20วิอยู่ดีหรือเรียกง่ายๆครับถ้าช็อตเต็มสูบไม่เกิน10ช็อตได้ตัวเดียวแค่ครั้งเดียวอ่ะ ประมาณ20วิไม่เกินและเธอจะใช้ได้ใหม่อีกรอบมันเลยเป็นแถว2ที่ดีมากๆและเล่นได้ต่อเนื่องเสมอเอาไว้ฆ่าสายหมัดนั่นเองนะครับหรือว่าป่วนสายโล่ก็ได้ช็อตให้เพื่อนที่เหลือก็ให้เพื่อนปิด damage อะไรก็ว่ากันไปเนาะ อันดับต่อมาก็คือว่าผมจะไปในส่วนของตัวละครที่ไม่มีแล้วเนาะบางคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวข้ามหลายตัวเลยก็มันไม่มีทางเลือกนี่หว่า โอเด้งครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยังไงก็ต้องยกให้แต่การเล่นมีนิดนึงก็คือว่าอยู่ในธงเท่านั้นธงเราธงเขาได้หมด แต่คำแนะนำอยากให้ไปธงหน้าบ้านศัตรูคือดีที่สุดและตัวนี้มีเด้งเลือดของตนเองได้ดีมากๆโดยการใช้ skill ของตนเองนะครับเด้งเลือดโคตรดีเลยและแม่งแรงด้วยผมเลยมองว่าเป็นตัวละครที่ดีและป่วนมากๆยกเว้นจะไปเจอ patch ที่แบบตัวละครสายโล่ไม่ได้สนใจว่าใครจะเลือดเหลือหนึ่งนะครับ ซึ่งผมมองว่ายากเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวละครที่เกมจะทำมา buff เนี่ยมันจะเป็น EX ซะส่วนมากและเป็น EX ที่เล่นได้นะวงเล็บนะเป็น EX ที่เก่งและเล่นได้แบบ meta โคตรๆเช่น สมมติว่าเป็นตัวละครโรเจอร์มันมีตายเกิดใช่ไหมไอเนี่ยเป็น meta อ่ะโอเคเกมอาจจะเอาตัวละครที่ฆ่าโดยที่ ไม่สนเลยอ่ะก็เป็นไปได้อันนี้เป็นไปได้เพราะโรเจอร์มัน meta จัดๆนั่นเองนะครับแต่ว่าผมว่าคงไม่น่าใช่หรอกคงเอามาแค่แบบให้ดึงธงไม่ได้ก็จบแล้วสำหรับโรเจอร์นะแล้วแบบแค่โรเจอร์ฆ่าเราไม่ได้ก็หรือเรียกง่ายๆออกแบบตัวละครมาคล้ายๆตัวเซนโตมารุแต่เก่งกว่านั้นอีกระดับหนึ่งคืออาจจะไม่โดนสถานะเลย ไอเนี้ยยังมันยังมีเงื่อนไขใช่ป่ะเมื่อเลือดแต่อันนั้นอ่ะมันอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้มันอาจจะมีชิลพร้อมกันสถานะเลยก็ได้แล้วก็มีซัดปิวอะไรอย่างนั้นนะครับ คิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับถ้าออกแบบมาแบบนี้คือโคตร perfect เก่งสุดๆโกงโคตรๆนั่นเองนะครับอ่ะมาเมื่อกี้คือตัวแรกเนาะตัวที่2ก็คือน้องอุตะครับอันนี้บอกว่าการเล่น drop ลง ตั้งแต่มีแปซิฟิต้าครับเพราะว่าแปซิฟิต้าโดยเบื้องต้นเก่งกว่าเอาให้เข้าใจก่อนนะอุตะก็เก่งแต่สู้แปรไม่ได้นะครับ แปรโกงกว่าเยอะโอเคไหมแต่น้องอุตะมันก็ยังมีข้อดีอยู่ดีสมมุติว่าถ้าหากเป็น patch ที่ เป็น patch ไม่มีสถานะครับตัวที่ไม่กันสถานะมันเป็น meta เนาะน้องอุตะยังไงก็เล่นได้และจะเล่นดีกว่าแปรด้วยครับดังนั้นน้องอุตะมันเลยจะแบบมามาหายหายเสมอ patch ไหนก็ตามที่ไม่มีการสถานะเช่นอย่างโตโรเจอร์ตอนเนี้ย อุตะก็เล่นได้นะครับหลังดึงธงเสร็จปั๊บสถานะใส่แม่งแล้วก็ตึง2 1 2 1 2เรื่อยๆ มันเลยเป็นตัวละครที่เล่นได้นะครับแต่ถามว่าลำบากกว่าเดิมเยอะไหมก็ยอมรับโดยตามตรงนะครับอันดับต่อมาคือแปรครับเมื่อกี้มีอุตะแล้วต่อมาก็ต้องแปรครับอุตะเมื่อกี้มันเก่งกับตัวละครที่ไม่กันสถานะเนาะแต่ไอแปรเนี่ยไม่เกี่ยว <laughs> มีไม่มีไม่เกี่ยวเก่งทุกตัว <laughs> ไอเนี่ยโกงชิบหายและอย่างที่บอกครับสีดำอีกแล้วครับท่านสีดำส่วนใหญ่แม่งจะเก่งเสมออีกแล้วครับก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเป็นไปได้มีติด ID ไว้ก็ดีนะครับอ่ะทีนี้มาต่อครับเมื่อกี้ข้ามเนาะ King Albert ครับ อันนี้ต้องคุยก่อนว่ามันเป็นสายแนว one shot ในกรณีที่อีกฝ่ายมีเพิ่ม def ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตจะต้องมีตัวละครที่เพิ่ม def อีกแน่ๆบอกเลยย้ำว่ามีแน่ๆและมีเสมอเช่นอย่างตัวละครเซนโตมารุอันนี้มีข้อเสียคือมีเพิ่ม def ถูกไหมแต่ทีนี้มันมีวงเล็บคือถ้ามาให้ดีกว่านี้คือเช่นสมมุติอยู่ในธงปุ๊บเด้งเกาะเลย 70% แบบลดความเสียหาย 70% เลยก็ได้โดยที่ไม่ต้องมี stack โล่ขึ้นมาไอ stack ตรงเนี้ยหายไปคิงก็จะเล่นไม่ได้ละเห็นปะแต่มันแค่ patch นั้นไง ไม่ได้หมายความว่าหลังจากนั้นน่ะจะไม่มีตัวละคร EX หรืออะไรที่เป็น meta มันจะไม่เพิ่ม stack โอเคนั่นแหละครับยังไงก็เลยมองว่ายังไงก็มีเดี๋ยวมันก็กลับมาเล่นได้เนาะอันต่อมาคือการูกาล่าครับ ตัวเนี้ยต้องบอกว่ามันใกล้เคียงกับตัวแปซิฟิต้ามากๆนะครับแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันจะเก่งก็ต่อเมื่อ meta สายวิ่ง นั่นเองนะครับซึ่งยิ่งดึงธงเยอะเท่าไหร่แม่งยิ่งแรงเท่านั้นสำหรับตัวละครนี้นะใครดึงจับธงเมื่อไหร่ปุ๊บตีแรงโดยทันทีมันก็เลยโกงโดย damage สูงสุดอยู่ที่ 75% หรือเรียกง่ายๆครับพุ่งทีหนึ่งมีสิทธิ์ตายเพราะตีแล้วไม่สน damage ด้วยนะมันเลยแบบมันเลยโกงอ่ะเพราะว่าตี 75 แล้วเสือกไม่สนอีกหรอและยังลด speed อีก 30% ด้วยนะมันโกงนะครับคือวิ่งหนีไม่ออกฮะมีซัดฟิลด้วยเนาะแล้วก็ไออันเนี้ยคือโกงโคตรๆทำอะไรแม่งก็ไม่ตายเลือดเหลือ1เลยอะไม่ตายประเด็นก็คือว่าพอมา skill ใส่คนอื่นเลือดเด้งนั่นเองครับมันเลยโกงสำหรับตัวนี้นะอ่ะก็ไปเสร็จเป็นประมาณนี้ละกันสำหรับสายหมัดทั้งหมดเลยนะที่ผมคิดออกว่ามันดีส่วนตัวละครอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดไม่ต้องตกใจ ก็ไม่ติดไง <laughs> ไม่ต้องพูดมากไม่มีคือไม่ติดเอาคุณยงเฮ้ยเอสยามาโตะล่าสุดครับไม่ติดครับเพราะว่าไม่กันสถานะยังไงล่ะนั่นแหละผมเลยมองว่าไม่ติดโซโลอาจจะยังดีสักกว่าส่วนตัวนะผมมองแบบนั้นนะอันนี้คือเลยบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นแต่ว่าเอสยามาโตะมันก็กลางไอเนี้ยคือกลาง patch ไหนก็เล่นได้ไอเนี้ยคือกลางแบบกลางแบบกลางขากลางโคตรๆอ่ะตัวเนี้ยกลางเหมือนนิกะ ถ้าสายโล่กลางสุดคือนิกะเล่นได้แบบ ตลอดอ่ะไอเนี้ยคือแม่งตลอดจริงๆถ้ากลางของสายหมัดก็คือเอสยามาโตะแต่มันจะไม่สุดสักทางเลยคือมึงกลางอ่ะแต่ไอนิกะเนี่ยมันกลางค่อนข้างไปเก่งเห็นไหมแต่เอสยามาโตะคือกลางเลยอ่ะแบบ <laughs> ใครก็ฆ่ามันได้แล้วมันก็ฆ่าคนอื่นได้เหมือนกันเลยออกแบบมาแบบกลางโคตรๆเลยแต่ก็สู้การูไม่ได้นะ <laughs> สู้แปรไม่ได้ด้วยอ่ะโอเคก็หวังว่าน่าจะเคลียร์สำหรับในคลิปนี้เนาะสำหรับสายหมัดที่ควรมีหวังว่าน่าจะครบแล้วสำหรับทุกตัวที่พอนึกออกเนาะส่วนถ้าใครมีตัวละครอื่นๆก็สามารถ แจ้งเพิ่มเติมกันได้นะถือว่าเป็นข้อมูลตัวเกมก็แล้วกัน